ฮัลโหลครับ
ไอ้มิวไอ้ตัวปั่นนะตัว
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
คือเป็นไอเอิร์ธทำไมเนี่ย
ก็เห็นไอเอิร์ธทำบ่อยก็เลยก็แบบ
เอิร์ธต้องเป็น
สวัสดีครับ
อ่ะดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสุดหล่อสุดหล่อฮันโบครับ
เปลี่ยนสีตรงไหนอ่ะ
นี่ครับน้องเต็นท์เนี่ยครับ
เฮียฟังแล้วผมรู้สึกเลยไปดีกว่า
คนลุก
ไอ้บอสไอ้ไอ้เฮียนั่นเฮียเกินบอสอันอันนั้นไอ้บอสทำประจำไอ้เฮียคุยกับสาว
ไปเลือกสีแดงโก
โรคจิตไอ้เฮียไอ้บอกแอบ
มารีมันทำงี้
เฮียไม่เหมือนแบบ
ๆไม่บอสบอสบอสมึงมึงอะทำกะมึงมึงเล่นกดโกดดักบ่อยกูรู้ว่ามึงทำบ่อยบอสมึงมึงสารภาพมา
ไอ้เว้ยไอ้บอสมัน
โกดดัก
ชิตาแต่นะคะ
เฮ้ยมึงโอ้โหกินปากมึงก็ไม่ใช่ย่อยมึงก็เบาๆหน่อยน้อง
เกินนะครับเกินทำแบบมารีให้มึงดูไงทำแบบมารีให้มึงดูไง
อะไรมึงบ่นอะไรครับ
เมื่อไหร่จะกดอะรอรออะไรอยากเล่นอะไร
เล่นไปก่อนก็ได้เอาไอสัตว์กดละเฮ้ยเหี้ยตัวนี้เป็นนายอำเภอไอสัตว์หลังจากที่เล่น Goose Goose Duck ไปแทบจะทุกวันนะครับเราก็กลับมาเล่นใหม่กันแล้วนะก็เล่นไปตั้งนานไอ้เหี้ยไม่ได้เล่นมาเป็นเดือนละ Goose Goose Duck เนี่ยสวัสดีครับสวย
อีตก
เฮ้ยเฮ้ยแม่งเฟียวจังหวะ
กลัวกูกลัวกู
กูเหี้ยอะไรน้องไอสัตว์มึงไปคนแรกเลยกูเอามึงคนแรกแค่นั้นแหละ
ยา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 
มึงไอโต
เกิดอะไรขึ้น
ตามกูเลย
ไม่กูกู
ไม่ไหวเลยว่ะ
เฉยกูจะกูกูจะบอกวิธีการกดปุ่มไงจะได้บอกปุ่มว่ามันอยู่ตรงไหนไง
มึงจะสอนอะไรครับมึงจะสอนเชิงอะไรเดี๋ยวกูจะสอนเชิงมึงเองไอ้เหี้ยไม่ต้องมาสอนกูครับ
อยู่ตรง
บอสนี่แหละไม่ไหวเลย
ปุ่มปุ่มอยู่ตรงหลุมสกาลาเด้อปุ่มอ่ะเดี๋ยวกูบอกเฉยเผื่อมึงจะมากดไง
เดี๋ยวกูส่งมึงลงนรก
โตจะฆ่ากูไอโตจะฆ่ากู
ตัวจะฆ่ากูเหี้ยอะไรกูเดินหนีมึงอยู่ไอสัตว์
เออ skip แล้ว skip แล้ว
เอ้านึกว่าไอโต
skip ใส่ตัวสีเหลือง
โอ้ถ้ามึงโหวตกูนะถ้ามึงโหวตกูกูบอกเลยมีคนหลุดกับกูคนหนึ่งอ่ะไอ้แค่กูบอกอย่างนั้นแหละ
ตอนนี้มี impostor สี่ตัวนะกูบอกไว้ก่อน
นี่ถ้ามึงโหวตไม่ดีมึงจะโดนโดนกินนะ
เฮ้ย
มึงโหวตไม่ดีมึงจะโดน
ไอตัวเหี้ยนี่มันคือตัวเหี้ยอะไรอ่ะบอส
หน้าเหมือนบอสเลยเฮีย
ไอสัตว์กูนึกว่าตรงนี้เป็นกำแพงเดินไม่ได้เหี้ยแล้วกูอยู่ตรงไหนครับตอนเนี้ยอยู่ข้างล่างสุดหรอแถวนี้ไม่มี quest ให้เราทำเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีเหี้ยอะไรคุยเดี๋ยวกูปาดแม่งหรอก
แล้วกำลังหา
เจอกันอีกแล้วนะครับไอสัตว์หาทำทำ quest ดีกว่า เฮ้ย ฮะ แค่ลากแค่นั้นน่ะนะ เสร็จเลยเหรอ งงว่ะ ไอ้เชี่ยโตงงเฉย
เปิดโป้ง
สวัสดีครับสุดหล่อสุดสวยทั้งหลายสวัสดีครับ
สีขาวอ่ะ
ฮะ อะไรเนี่ย
เอา
เอามันปัดกูทำเฮียอะไรน้อง อย่าบอกนะไอ้แบมบอกว่ามันเป็นนายอำเภออ่ะ
ฮัลโหลครับสุดสวยเจอเจอศพตรงไหนอ่ะ
มึงตรงไหนก็ไม่รู้
ไม่ไม่กดกดแผนที่ดิกดแผนที่อ่ะตรงตรงล่างฟังเฟืองอ่ะแล้วมันจะบอกว่าเราอยู่ตรงไหนล่าสุดอ่ะ
อยู่ ซูมอยู่ใกล้ๆห้องฝังศพอ่ะ
อยู่ใกล้
ห้องฝังว่ามันฆ่ากันเอง
ห้อง
อยู่อยู่ทางซ้าย
ศพ
เออว่ามันฆ่ากันหรือเปล่า
นายอำเภอปาดผิดหรือเปล่า
เออ
กูว่าไอ้สองคนนี้มันยิ่งโง่กันอยู่มันปาดผิดด้วยกูว่ามันยิ่งโง่กันอยู่
พี่ปอนหรือเปล่าพี่ปาด
ไม่ใช่ครับกูกูอยู่นี่นะกูอยู่ไอ้ลานยิงธนู
ปาดมัน
กำลังยิงธนูอยู่เลย
ทำไมเสียงมันเบาจัง
ข้ามไหม
ข้ามไปก่อนก็ได้เราไปทำ quest เดี๋ยวก็ทำ quest เอาก็ได้
ใครตายวะเนี่ยไอ้โบก
ไม่ถ้าใครถ้าใครเป็นสารตรงสารเตี้ยถ้าสงสัยก็ไปไปปากคนที่คุณสงสัยก็ได้นะถ้าเป็นสารเตี้ยถ้าเป็นนายอำเภอ แต่กูว่านายอำเภอตายไปแล้วแหละมันปาดมันไอสองตัวเนี้ยมันปาดกันเองใช่
โกรธไอ้บอส
ปวดเลย
ที่บอสแม่งตอนแหลชิบหาย
ไอ้เหี้ยไอ้พวกที่นี่มันก็โง่เนาะไอ้สัตว์มึงก็ไปเชื่อไอ้บอสเนาะว่าปาดกันตายไอ้สัตว์พวกมึงมันโง่แล้วโง่อีก
มันเป็นระเบิดกับนิ้วไง
ไอ้ไอ้ไอ้ มันไม่ได้เป็นไอ้สัตว์กูก็งงอยู่ว่ามันไปช่วยเขาทำไมมัน คือกูโดนปาดไปกูไปหาไอ้บอสกับไอ้มิวใช่ไหมแล้วก็มีไอ้แบมอยู่แล้วไอ้แบมก็ปาดกู double kill ดิ double kill มึงชนะแล้วเนี่ย
ไอ้คือไอ้ไอ้ไอ้มิวกับแบมมันเป็นฆาตกรไงแล้วแบบตอนที่บอกว่าเป็นฆาตกร
ไอ้บอสมันไม่ได้เป็นเข้าใจไหมแต่ว่ามันไปช่วยฆาตกรเฉยเลยมันยืนมันเห็นกูโดนฆ่าด้วยนะเว้ย
มันเป็นเลมันเป็นเลเวอร์ไง
มันไม่เกี่ยวเลเวอร์อ่ะน้อง
เอาถ้ามันตายไอ้ที่บอสมันจะยอมตาย
มันก็ไม่ชนะอยู่ดีอ่ะ ใช่เปล่าวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
กดแบบ แบบ
ป้า
เจอเจอศพที่ไหนอะแบม
มันยังไม่รู้ทางเลย
กดแมปอะกดแมปอะ
ตรงน้ำพุ ตรงทางเดินไปน้ำพุ
ทำไมกูเห็นมีแบมสองคนวะ แปลงมีคนแปลงร่างหรือเปล่า มันมีแบมบาร์สองตัว
ปอนแปลงร่างเหรอโหวตปอนโหวตปอนดี กูรู้แล้วอีมิวจัดนี่โดนเลยมันกูไม่ใช่กูอีมิวแน่ๆอีมิว
เจอแปลงร่างไอ้แค่เอ้ย
ไม่ใช่กู
โยนเอาอีเหี้ย พวกมึงนี่มันฟังอะไรเลย
เหี้ยอะไรเนี่ยอ๋อไอ้เหี้ยปอนจุดจิ้มเอ้าแล้วมึงกระโดดลงไปทำไมโง่
กูเหี้ยอะไรไอ้พวกเหี้ยนั่นแค่ พูดว่ากูแม่งก็โหวตกู
พวกมึงก็โง่ไปเชื่อไอ้บอสเนาะไอ้เหี้ยบอสก็ไปช่วยเขาทำเหี้ยอะไรเนี่ยกูไม่เข้าใจเลยว่ะไอ้เหี้ยไอ้บอสมึง
กูก็
มึงมึงจะชนะไงมึงต้องช่วยพวกกูมึงจะไปช่วยมันทำไมกูไม่เข้าใจเลยว่ะ
กูก็พูดว่าอีมิวเป็น
ไม่ถ้ากูช่วยมิวอะแล้วกูเหลือกับไอ้มิวสองคนน่ะกู
ก็เป็นคู่รักอ่ะ
คู่รักอะไรมึงมีมึงสองคนแค่ที่ชนะครับน้องน้องดูก่อน
จะชนะด้วยโลคู่รักเว้ย ก็ก็ใช่ไงก็ใช่ไงถ้ากู
มึงแค่ไม่โดนปาดก็พอแล้วไอ้เหี้ย
ไม่กูต้องช่วยคู่รักกูไงมึงเข้าใจไหม
ช่วยเหี้ยอะไรแล้วไอ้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 พวกนี้ก็โง่ด้วยนะไอ้สัตว์
เออต้องเจอคู่รักดิโต
ไอ้พวกเหี้ยนี่ยิ่ง
ไอ้บอสก็
เฮีย
โง่อยู่มึงก็
ช่วย กูบอกแล้วให้โหวตบอสไอ้สัส
ไอ้บอสไอ้พวกรักกับเพื่อนรักมันจะเลือกใครวะคนรักกับเพื่อนรักไอ้เหี้ย
ดูไอ้เหี้ยปอนดิฟังเป็นตุเป็นตาเลย
ไม่คู่
รักใคร
ไอ้เหี้ยบอยก็โอ๊ยพวกนี้มันปาดกันตายแน่เลยไอ้เหี้ยก็โอ้ไม่มีใครเถียงเลยน้องบ่าว
คู่ ไม่ไม่คู่คู่รักคือถ้าถ้ามีถ้ากูกับไอ้มิวอยู่แบบจนเหลือคนเดียวอ่ะจะชนะไปด้วยกันไหมจะขึ้นเป็นทีมพู
กดกดตาต่อไปตาต่อไป
เฮ้ยมึงบ่นเหี้ยอะไรมึงไอ้บอส
กดกดกด
นิ้วกดหน่อยนิ้ว
โอ้เจ๊บอสแม่ง
กดกดเอยบอสบ่น
ใครว่าไอ้บก
แม่งเลือก
ไอ้บก
แล้ว
คู่รักแม่งเลือกคู่รักไอ้เหี้ย
มึงล้ำอ่ะมึงล้ำอ่ะไอ้เหี้ยมึงจะเล่นลิเกหรือเปล่าไอ้เหี้ย
มิวมิวมิว กูว่า
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่า
เป็นแม่งจะปาด
เมื่อกี้น่าจะปาด
เพิ่งรออีว่าก่อน
กูก่อนที่มันฆ่ากู
แบมนะมึงมึงน่าจะปาดแบมแล้วมิวเราจะได้ชนะไปด้วยกันเลยเป็นตัวสีฟู
เฮ้ยมึงก็เดินนะแต่มึงไม่กดให้กูนะกูไม่เข้าใจเท่าไหร่หรอก
โอ้
เกินว่ะ เกินว่ะ
เออ
มึงมึงด่ามันดิมึงด่ามันดิมันไม่กดเนี่ยไอ้เหี้ยกูพูดกี่ครั้งแล้วเนี่ย
เฮีย
อย่าเพิ่ง
อ๋อ
โบกทำไมไม่โกรธ
อย่าเพิ่ง
เอ้ยอย่าพึ่ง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 
ล่ะ
ไม่บอกอย่าพึ่ง
ว่าจะมา
คนละมันไอ้สัตว์
ไม่กูก็บอกอยู่ไอ้สองคนนี้มันยิ่งโง่กันอยู่แม่งปาดกันเองไอ้เหี้ยเอ้ย
ด่านอันนี้ด่านใหม่เหรอ
เฮ้ยมึงก็รีบกดหน่อยน้อง แล้วไอ้บอยก็
ทำ
รอลูกเอ้ยรอรอลูกว่ารอลูกว่ามึง
ทำทรงนะ บอยก็ทำทรงนะอ๋อนายนายอำเภอตายแล้วครับนายอำเภอตายแล้วครับทุกคน
มึงฟังมึงฟัง เออมิวเราน่าจะปาดไอ้แบมเนาะเราเราจะได้ชนะถ้าเราปาดแบมปุ๊บชนะด้วยโลคู่รักเลย
มึงจะเข้าข้างเฮียอะไรกันมึงกูจะเล่นเกมใหม่ครับไอสัตว์มึงทิ้งอ่ะปล่อยวางอดีตบ้างนะบอสไอเฮีย
คิดว่ากำลังเข้า
ไม่รอลูกว่า
อดีตอะก็ปล่อยไว้
เออบอส
ก่อนรอ
ไม่ใช่
แม่ง
ลูกว่าก่อน
ไปรื้อฟื้น
อย่า
เปลี่ยนด่านหน่อยไม่เคยเล่นด่าน
ไม่กูรู้ไอโตกูรู้
เป็นไงไม่ยกมือ
นี้
ตั้งนานแล้วว่าแบมเป็นเพราะมิวบอกแบมแบมอย่าฆ่าบอลนะ
เบอร์เหรอ
แล้วไอ้เหี้ยโตเดินเข้ามาไอโตได้ยินด้วยนะจริงๆอ่ะ
โอ้กดให้กูเถอะน้องกู
มันก็เดินเข้ามา
โยนทันทีอ่ะ
กราบแบบพระรัตนตรัยและพระไตรปิฎกเลยคือมึงจะโม้เฮียอะไรมึงจะโม้ว่าอุ้ยกูช่วยมิวกับช่วยแบมอะไรเงี้ยเหรอ
รอลูกว่าก่อนมึงฟังก่อนรอลูกว่า มึงบอกกูบอกรอลูกว่าก่อนโอ้
มึงบ่นเฮียอะไรมึง คือมึงจะโชว์ว่างั้นไอสัตว์มึงมึงอยากโชว์ใช่ไหมบอสได้
เอ้ยเรียกไอ้โดนัทมาดี
มึงกดสักทีดีกูขอร้องละไอ้แค่เดี๋ยวกูจะกราบแบบพระรัตนตรัยและพระไตรปิฎก
เรียกไอ้โดนัทมาดี
กราบดีสัตว์เขาสวยนะ
นี่รอลูกว่าเนี่ย I I W
มาแล้ว
นี่ไงว่ามาแล้วนี่ไงกด
เนี่ยตัวสีส้มเนี่ย
อันยองเฮียอะไรมึง
นี่ฮาวนี่ฮาว
เออกดเลย
นี่ข่าวบอกชื่อหนี
ดูสีว่าดิ
สวัสดีครับสวัสดีครับไอเอิร์ธ
จึงว่ามึง
ไม่
ได้สวัสดีมึงอย่างนี้เปล่าแบบ สวัสดีครับที่รักแปรงฟันล้างหน้าหรือยังครับตอนเช้า
ว่านี่มันสีเอิร์ธนี่
เฮ้ยกูถามมึงเนี่ยไอเอิร์ธมันได้ถามมึงอย่างนี้ไหมแบบสวัสดีครับทำอะไรอยู่ครับ
เมื่อเมื่อไหร่จะกดวะ
ไอไอไอเอิร์ธมันฟังทั้งวันเลยนะไอเอิร์ธมันฟังทั้งวันเลยอ่ะไอโตไอเอิร์ธมัน
กดกด
กูกูกูไม่อยากจะแคปให้ดู
ฟังทั้งวันเมื่อคืน
ใครใคร
หรอกนะแต่แต่ว่ามันมันคุยกับทุกคนอย่างนี้เลย
เฮ้ยเมื่อไหร่จะกดวะไอ้เหี้ยลำว่ะไอ้เหี้ย
มันคุยกับทุกคนอย่างนี้นะกูพูดไปแค่นั้นแหละ
ไอสัตว์โต
มันฟาร์มเฉยๆ
อ่า
ฟาร์มเฮียอะไรมึง
ไม่ไม่
มันคุยกับสาว
ไอ้รู้รู้หรือว่าไอ้ไอ้
ฟาร์ม
สวยจัด เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพูด มา
ไม่ใช่ตัวเป็นไอ้สัตว์
เป็นเฮียอะไรนะ
แม่งจะฆ่ากู
อ๋อไอ้ทำสนธิสัญญา
ไปแล้วกูจะไปบอกเพื่อนแล้วเขาบอกว่าสวยจัดแม่ง
ไม่ไม่ไม่ทำสนธิสัญญา ไอ้เหี้ยไอ้โอ้เนี่ยแหละไอ้เหี้ยที่กูไม่อยากพูดเพราะเงี้ยแหละไอ้เหี้ยแม่งได้ยินได้ไงวะกูไม่เข้าใจเลยว่ะเฮ้ย
มึงโง่จริงไหมเนี่ย เฮ้ยปอนไอโตเป็นไอโตเป็น
กูไม่ได้เป็นไอ้เป็น
ไอโตเป็น
ระวังไอโต
อ๋
ไอโต
เป็น
อไอ้เป็น เอ้า
ไอโตเป็น
อะไรครับกูไม่ได้เป็นนะครับผมไม่ได้ห้า
เอา
เอาไอโตออกเลยไอโตโง่ไอ้เหี้ย
ไอ้ไอ้มึงกูถามมึงก่อนกูได้อยู่กับมึงไหมกูได้อยู่กับมึงไหม
อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ก่อนไอ้เหี้ยแล้วทำไมทำไมกูถึงได้โหวตอ่ะ
อย่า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 เพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไอโตอาจจะเป็นโดโด
ไม่โดโด้พ่อมึงบอกว่าโอ้กูดีใจว่ะแบบนี้ดี
มึงไม่ได้อยู่กับพวกกูตะกี้
คือคือมันเป็นที่อะไรอ่ะคือถ้ามันยังไม่เข้าหน้าเกมมันควรจะปิดไมค์ให้เราก่อนนะเว้ยแบบแบบว่าตอนที่เลือกโลอ่ะกูก็ต้องเงียบก่อนมาวะ
ตัวละคร
เห็นไหมมันสารภาพผิดแล้วเห็นไหม
ไม่ไม่ไม่
ไม่มันก็
สารภาพ
อย่าเพิ่งอย่า
ไม่ใช่ไหม
บาป
เพิ่ง
น้องไอ้เหี้ยมันควรจะแบบ
ไม่ไม่แล้วมึงมาดูศพแบมก่อนมึงมาดูศพแบมก่อน
เออเอาศพแบมก่อนเอาศพแบมก่อนศพแบมก่อน
ฮะกูปล่อยกูปล่อยให้โตเล่นก็ได้ไอ้เหี้ย
ไม่
ให้โต
บอส
ไม่แล้ว
เล่นไป
ข้างแบมบอส
คือคือกูยังไม่เห็นศพมันเลยทำไมกูได้โหวตล่ะ
ไม่มึงกดมึงกดปุ่มหรือว่าอะไร
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ตัว quest ไอ้เหี้ยมันเป็นโทรโข่งนี่หว่า
เฮ้ยเดี๋ยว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 
อ๋อ ไอ้ที่พวกกดโทร
เดี๋ยว กูไอ้บอส
ไอ้บอส
โข่ง
ไอ้บอสเป็นไอ้บอสไอ้บอสเป็นกูไอ้บอสเป็นครับน้อง
ไม่ได้ เออ
ไอ้บอสไม่ได้เป็นครับ
บอสไอ้บอสไม่ได้วิ่งกับเรา
ใช่
มึงอย่าเป็นไอ้โต
ไม่
เอาอันนี้กูซีเรียสครับไอ้บอสเป็น
กำจัด
ไอ้บอสจะเป็น
มึงก็เป็นอย่างนั้น
ไอ้บอสก่อนแล้วก็ไอ้โต
ได้ไงไหนหลักฐานครับ
เพราะ
มึง
เพราะอะไรไม่รู้อ่ะแต่แต่แต่เดี๋ยวกูบอกแล้วกันจบตอนเนี้ย
ศพมันอยู่ไหนก่อน อะไร
แต่ตาต่อไปเป็นไอ้โตแน่ๆ
โอ้กูโดนตลอดไอ้บอสโดนนัวเฮ้ยมึงนัวกันเกิ
โอ้ทุกคนไม่มีใครเชื่อคำไอโตสินะคำไอโตมันไม่ค่อย
น
ไอ้แต่ละใครบอกว่าเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูกระโดดถีบขาคู่ไอ้
ศักดิ์สิทธิ์เท่าไหร่หรอกไอ้เหี้ยแต่แต่แต่เชื่อกูเหอะว่ามันเป็น
ไม่
เหี้ย
มึงนัวกันเกินไอ้เหี้ย
ตาที่แล้วกูยังบอกไอ้มิวกับไอ้แบมไปเลยแต่แต่กูบอกไอ้ไอไปด้วยตอนนั้น
มึงต้องมีมูล
เฮ้ย สวัสดีครับ
มึงไปดูไอ้โตป่ะ
อยู่ไหนอะ
อี
ไหนมีใครชอบคนนี้ไหมโอ้
กูบอกแล้วไอ้บอสเป็นไอ้เหี้ยไม่มีใครเชื่อใจกู
เคเจ เคเจ ไอไอปะเนี่ยไอไอเป็นปะเนี่ย
เฮียบอลไม่หลอกใช้กูเย็ดแม่อย่าให้กูเจอชีวิตจริงแค่นั้นแหละมึงไม่ต้องมาเรียนกับกูละมึงย้ายมหาลัยไป
อยากให้
คือพวกพวกมึงไม่ฟังกูอ่ะ <coughs> กูบอกว่าไอ้บอสเป็นไม่มีใครฟังกู
ไม่เป็นไปของปา
ไม่มึงมึงฟังก่อนมึงไม่มีมูล
เลย
เชื่อมึง
เลยไอ้เชี่ยมึงจะมาบอกกูเป็นได้ไง
ใครคือใครอ่ะ
กูรู้ไงว่ามึงเป็นถ้ากูบอกว่ากูเป็นโดโด้พวกไอ้เหี้ยนี่ก็โหวตไม่
จี
เออมึงฟังไอ้นิวมั่งไอ้เชี่ยให้เพื่อนกูพูด
โหวตกูดิ
ไอบอสชื่ออะไร
บอสซ่าโซดาไทยไง
อยู่ในบอสซ่าโซดาไทย
ออซ่าโซดาไทย
คือตาที่แล้วอ่ะกูเป็นโดโด้เว้ยแล้วไอ้เคียบอสอ่ะอยู่ดีๆก็มาบอกว่ากูเป็นโดโด้กูก็เลยแบบเอ๊ะไอ้บอส
แม่งเอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้กูจะเอาหิน
เออเฮีย
ไอ้บอส
หิน
ตาที่แล้ว
รู้ได้ไง
ทับลูก
มันพูดรักกัน
ว่ากูไม่ได้เป็น
ว่า
ตานี้
impostor คือมันบอกว่ากูอ่ะไม่ได้เป็น impostor ใช่ไหมแล้วมันก็เบี่ยงเบนไปที่ไปดูศพไอ้แบมก่อนแล้วมันก็บอกไอ้เฮียโตเป็นนกโดโด้ไอ้เฮียโอเคแม่งตรงสองล็อกละไอ้สัตว์ กดเลยละกัน อุ้ยน้องโดโด้อีกแล้วอุ้ย โอเค ไอ้เชี่ยมันควรจะปิดไมค์ให้เราก่อนป้าก่อนที่เข้าหน้าเกมเนี่ยไอสัตว์แม่งแล้วเดี๋ยวแบบกูหลุดเป็น impostor อะไรเงี้ย สวัสดีครับสุดหล่อสวัสดีครับ
โอ้โหปอนจะมาฆ่ากูละปอนจะมาฆ่ากูละ
สวัสดีครับสุดหล่อ
สวัสดีครับสวย
สวัสดีครับ ย่อ M R E Ready to E
โตปะ อ่า Lady to eat และนี่ไม่ใช่เบนบีซีอ่ะฮะวิสมีซีนายนี่อ่ะ
ย่อ กลับไปดูดิสนีย์ ร้องต่อดีร้องต่อ
เอ็ม อาร์ อี ลูกหิน
อุ้ยเชี่ยไอสัตว์บอส
เฮีย เกือบโดน
แล้วมึงเพิ่งบอกกูนะไอสัตว์มีการหยุดหยุดให้กูเดินด้วย
ไม่ลูกหินมันจะมาตลอดเว้ยมึงระวังไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอออย่า
โดนค่ะ
ไอ้เหี้ยบอสเป็นไอ้สัตว์
โดน เป็นก็เหี้ยละเป็นก็เหี้ย
ไปบอสเราไปแรปกันดีกว่าบอสไปแรปกันดีกว่า
M R E
เฮ้ยจะตามมา ทำไมน้อง
Lady to E แต่นี่ไม่ใช่เบนบีซี How is me we never see
อ๋อ
ก็ไปดูดิสนีย์ One was it been thousand three
มึงร้องดังๆหน่อยเฮ้ยมันไม่ได้ยินเลย
Black Hood รวมทั้งพวกไบโรกจีนน้ำหอมโซดีออแต่ผมอยู่ที่ลีตีน
เฮ้ยมึงจะร้องท่อนกูทำไมน้องเดี๋ยวกูจะเป็น
กระเป๋าไบเดอร์ ไอ ไอไอโต
กะลันเอง
ไอโตเข้าหมอกเข้าหมอกโชว์ดิเข้าหมอกโชว์ดิ
quest ที่นี่มันทำไงวะ
อีว่าเดินมากับกูไหม
คำหมอกคืออะไรวะ
เนี่ยหมอกขาวๆเนี่ยเข้าได้เปล่า
quest ที่นี่มันทำมันคืออะไรอ่ะ quest ที่นี่ทำ
ทำไมทำไมอ่ะมึงมึงจะให้โชว์กูมาโชว์โง่อะไรอีกเปล่าเนี่ย
ไม่ต้องทำหรอกคลิปอะ
ให้กดตาม quest เนี่ยให้กดตามหรือเปล่า
อีปอนเป็นปะเนี่ยตามติดกูอยู่นะ
ก่อนนะเอาง่ายๆอุ้ยเอาลูกว่ากลายเป็นศพโอ้โหนั่นสมเพชเวทนาจริง
ไอ้รู้ว่า เฮ้ยหิน
โอ้ไอ้เหี้ยตัวย่ำยีไอ้ตัวเหยียบย่ำ
ไอ้ เฮ้ยนิ้วนิ้วนิ้ว นิ้วนิ้วนิ้วมาดูนี่
ตลก
ไอ้บอสมึงอย่าเดินหนีดิเดี๋ยวไอ้ปอนมันก็ฆ่ากูหรอกไอ้เหี้ย
มาดูนี่ดูนี่ เอ็มอี
ตายสองคนเลย
เลือดสาด
เฮ้ยเราไปแรปกันดีกว่าบอสไปแรปกันดีกว่า
เอ็มอี
เออเสียงก็ไม่ได้มีทำไมกู
อ่ะเฮ้ยมึงดูเลือดมามึงดูเลือดสาดไหมมึงดูเลือดสาดไหมมึงมาดูเลือดสาดมาดิมาดูตรงนี้เรา
ลืมเลือนตายหมดเลย ตลก
เฮ้ยโบกโบกมาดูตรงนี้โบกเร็วไปไปดูไปดูไปดูแมวห้องพี่ไหมน้อง
ดูเฮียอะไรสัตว์
มามามาตรงนี้มาตรงนี้เออมีเพื่อนเยอะไม่ต้องกลัวมีเพื่อนเยอะเนี่ยมีสามสี่ตัวเลย
ไม่ไม่ ไม่ไอ้ไอ้นี้มันทำยังไงวะไอ้ที่มันเลื่อนสี
เฮ้ยมึงก็ต้องใช้สมองส่วนเอ่อไฮโพทาลามัสเกี่ยวเฮียอะไรไม่ไม่ใช่สัตว์
ไม่มึงมึงก็หมุนนั่นมันก็หมุนหมุนให้มันเป็นทางเดียวกัน
ส่วนซิลิบัมของมึงสี่น้อง
หมุนยังไงวะไอ้สัตว์เอ้ยหมุนตั้งนานแล้วไม่เห็นเฮียเลย
มาร้องเพลงกัน M R E
อ๋อนี่ไงนี่ไงได้ละได้ละ
น้องน้องต้องใช้สมองส่วนซิลิบัมบ้างนะน้องบางทีอ่ะ
อ่ะ มาดิไอโตไอโตมาไอโตมาร้องเพลง
อ่า
M I E
ย่า
Ready to eat
อ่า
อันนี้ไม่ใช่เบนบี
อุ้ยไอสัตว์เอ้ยบอสมันลอกกูอีกแล้วไอ้เหี้ยกูก็ร้องเพลงเพลินไอสัตว์บอสแม่งลอกกูไอสัตว์
เฮ้ยนี่ไง
แม่งบอกให้กูร้องเพลงไอสัตว์อย่างเหี้ยเลย
เอ้า
แม่งบอกให้กูร้องเพลงแล้วก็มีการฆ่ากูเฉยงงว่ะไอ้บกก็ไม่ฆ่ามันเนาะ
ต่อไป
ยั่ว
ต่อไป
ว้ายไม่ได้เล่น
ไอ้เหี้ยไอ้บกแม่งโง่ยังวะ
นี่ไง
เนี่ยอ่ะอ่ะเอ้า <laughs> มันก็เดินด้วยกันสอง
โอ้โห
อุ้ย
กูรู้กูรู้ละ
โหตายกันหมดเลยเนี่ย
ศพที่มันตายเยอะๆเพราะว่ามันโดนลูกกิ้งหินเว้ยมึงเห็นป่ะที่มันมีคราบเลือด
มึงนั่นแหละไอ้บอส
เออไอ้บอสมึงนั่นแหละ
โอ้ไอ้บอสอีกแล้วกูไอ้
ไอ้
มึงรู้ไหมไอ้สามคนที่มันตาย
ไม่ใช่ไอครับไม่ใช่ไอไอเป็นทหารธรรมดาครับผม
ไอ้แหละว่าไอ้
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ไอ้เนี่ยมันโดนลูกกิ้งหินเว้ยกูเป็น
ว่านิวกับบอส
ไอ้ไอ้
เออถูกต้อง
ไอ้ไอ้กับไอ้บอส
ไอ้ไอ้เป็นไรนะ
ใช่ไอ้มัน
เป็นทหารธรรมดาครับผม
ห่านก็เฮียแล้วไม่ไม่มีนะห่านธรรมดาไม่ได้แอดโลมานะ
มี มีมีเดี๋ยวกูต่อยมีมีไอ้เหี้ยบอสไอ้เหี้ยกู
เดี๋ยวกูต่อย
มีมีกูขอกูขอขอ
มีไอ้บอส
มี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 ไอ้เหี้ยบอสเป็นจริงด้วยไอ้เหี้ยนี่เพอไต
เอาโหวตไอ้ไอ้เฉยเลย
โอ้ยถ้ากูเป็นในอำเภอนะกูจะปาดมึงคนแรกเลยไอ้สัตว์กูบอกมันมีห่านธรรมดาไอ้เหี้ย
งงว่ะไอ้เหี้ยกูงงนะไอ้เหี้ยทุกคือทุกคนพูดว่าจะโหวตไอ้บอสนะแต่แต่ว่าโหวตไอ้ไอ้เฉยไอ้เหี้ยตัวก็ไม่ค่อยเข้าใจพวกมึงเท่าไหร่หรอก
ไอ้ไอ้ไอ้ทำไมมันไม่แจ้งเตือนอ่ะแบมไปแค่นี้ทำไมไม่แจ้งเตือนวะ
กูโดนหินทับกันสองคนสามคน
เออกูเดินออกมาอยู่ดีเอ้าทับกูตัดเลย
แต่เมื่อกี้กูกูจะปาดแล้วแต่แต่ปาดไม่ทันมันนี่
มึงควรจะปาดตั้งแต่มึงไม่เห็นกูกับไอ้บอสแล้วเว้ยไอ้บอกเนี่ยไอ้เหี้ยงงว่ะ
บอสกูว่าละ
ไอ้เหี้ยโตไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่หรอกไอ้สัตว์พวกมึงบอกว่าจะโหวตไอ้บอสแต่ทำไมมึงโหวตไอ้ไอ้ออกโอ้งงว่ะ
เอออย่าให้กูเป็นนายอำเภอแค่นั้นแหละไอ้เหี้ยบอสเจอกัน
กูก็โบดโบดไอ้บอส
ลูกกิ้ง
เป็นนายอำเภอเจอกัน
ไอ้โตลูกกิ้ง
เอ้ยบอส
เว้ย
ต่อยแล้วมึง
มึงรู้ไหมไอ้เหี้ยบอสแม่งชวนกูร้องเพลงเพลินไอ้เหี้ยกูก็เลยโดนหินทับตายโอ้ไอ้โตไม่ได้โง่นะ
ไอ้บอสแม่งโคตรตอแหลเลยไอ้
เออไอ้เหี้ยโตเจอดึงความสนใจว่ะไอ้บอสไอ้บอสอันนี้ใช่ไหมที่มึงบอกอ่ะที่มึงบอกกับบอส
เอออันนี้แหละที่กูบอก
เว้ยแม่งแม่งแม่งมีการพากูมายืนร้องเพลงอ่ะแบบโตโตมาตรงนี้โตแล้ว แล้วมันก็ยืนอยู่อีกฝั่งเว้ยแล้วก็บอกอ๋อแล้วก็ M R E เฮียโตก็เจอหินทับไปสิครับน้อง
แล้วกูก็ยืนขับแล้วไอ้บอสก็ปาด
แม่งอู้สมเพชเวทนา
ไอ้ยา
เฮ้ย
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes.